กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวพิมพิชาชัยศุภกิจเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกพรรคเพื่อไทยค่ะดิฉันมีข้อหารือท่านประธานสามประเด็นดังนี้ค่ะประเด็นที่หนึ่งนะคะขอเร่งรัดการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหลังคาเรือนละ เก้าพัน บาทค่ะขณะนี้น้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะพี่น้องในเขตอำเภอบางระกำบางกระทุ่มของดิฉันและรวมถึงพื้นที่น้ำท่วมบ้านทุกหลังคาเรือนในประเทศไทยพี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อนต้องการนำเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนี้เพื่อไปใช้จ่ายในการซ่อมแซมบ้านดิฉันจึงขอเรียนผ่านท่านประธานไปยังกรมป้องกันบรรเทาและสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยได้เร่งรัดการเบิกจ่ายเงินช่วยเหลือน้ำท่วมโดยเร่งด่วนค่ะประเด็นที่สองค่ะท่านประธานคะเนื่องจากราคาข้าวตกต่ำเป็นอย่างมากค่ะได้มีคำร้องขอจากพี่น้องเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกผ่านดิฉันมาดิฉันจึงขอเสนอมาตรการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเรียนผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการคลังดังนี้ค่ะพี่น้องของดิฉันขอให้หนึ่งมีข้าวเปลือกนะคะในราคา แปดพัน บาทต่อตันค่ะและสองขอให้ศูนย์วิจัยเมล็ดพันธุ์ข้าวกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดสรรเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีจำนวน ยี่สิบ ถังต่อพี่น้องเกษตรกรหนึ่งรายค่ะและสามเปิดโครงการปุ๋ยธงเขียวในราคาพิเศษให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตสี่พักชำระหนี้ของพี่น้องเกษตรกรโดยพักเงินต้นและพักดอกเบี้ยธกสเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรของดิฉันได้ต่อลมหายใจลดความตึงเครียดค่ะเพราะว่าพี่น้องมีความหวังกับรัฐบาลนะคะรัฐบาลคือความหวังของพี่น้องเกษตรกรค่ะและประเด็นที่สามค่ะพี่น้องชาวไร่อ้อยจำนวนมากในเขตอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกได้รับผลกระทบจากพายุวิภาพายุคากิจินะคะซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมอ้อยแช่ขังเป็นเวลานานดิฉันเห็นใจพี่น้องชาวไร่อ้อยของดิฉันเหลือเกินค่ะท่านประธานคะเนื่องจากมีความคลาดเคลื่อนในการลงทะเบียนฟาร์มบุ๊กค่ะไปแจ้งไขเพิ่มแจ้งแก้ไขเพิ่มเติมไม่ทันเวลาทำให้พี่น้องชาวไร่อ้อยของดิฉันเนี่ยไม่มีชื่อปรากฏอยู่ในทะเบียนผู้ปลูกอ้อยเป็นจำนวนมากค่ะขณะนี้จากภาพนะคะจะเห็นว่าอ้อยเหลืองกำลังจะตายชาวไร่อ้อยร้องไห้โอดครวญมาหาดิฉันขอให้บอกกล่าวไปถึงรัฐบาลให้มีมาตรการช่วยเหลือดิฉันจึงขอความเห็นใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะให้หาแนวทางช่วยเหลือให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยของดิฉันด้วยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ